อะไร ดู แข่งเรื่องวิ่งก่อนแข่งมีแล้วเนี่ย คือ เราเรานี่ใช่ไหม เรานี่แต่ถ้า ให้ถามว่าใน research
เข้าสู่พิธีการเปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ
คือจะเน้นมุ่งเน้นถึงเรื่องของการจัดโครงการยุทธศาสตร์ในการเข้าสนับสนุนชุมชนต่างๆในพื้นที่ในการนี้นะครับ การจัดการอบรมครั้งนี้มีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เข้าร่วมทั้งหมดจำนวนถึง สามสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับจากทั้งหมด สามสิบแปด แห่งนะครับมีเข้าผู้ร่วมเข้ารับการฝึกอบรมครั้งนี้ จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด ท่านนะครับณในการจัดอบรมครั้งนี้ได้รับ
รมเชิงปฏิบัติการ Rajabhat Dataset Workshop ครั้งที่สอง วันนี้ผมมาในสองบทบาทนะครับ บทบาทที่หนึ่งก็มาแทนท่านประธานทปอนะครับพอดีท่านติดภารกิจก็เลยมอบให้ผมในฐานะที่เป็นรองประธานทปอเขตภาคกลางตอนบนนะฮะมาทำหน้าที่แทน แล้วก็ในฐานะของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับก็ ยินดีต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ การจัดการข้อมูลสารสนเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยนะเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับ นะครับแต่ขณะนี้เนี่ย มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏต้องร่วมกันขับเคลื่อนร่วมกันดำเนินการ ก็คือฟังก์ชันในแง่ของการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่ มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏแต่ละแห่งตั้งอยู่ นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ เราขับเคลื่อนงานตามพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบมาต่อเนื่องเป็นปีที่สามในปีนี้ นะครับเรามี ผลงานหลายอย่าง เรามีแผนงานโครงการหลายเรื่อง เรามีชุมชนท้องถิ่นที่เราลงไปขับเคลื่อนกันมากมายมหาศาลนะครับแล้วยิ่งในเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ Rajabhat Dataset Workshop ครั้งที่สอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขเมื่อมาอยู่ในวไลยอลงกรณ์ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงมหาวิทยาลัยบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกครั้งเราชาวราชภัฏนะคะในลำดับที่สามค่ะขอ เทพสตรีค่ะ เรียนเชิญผู้แทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ รบกวนท่านประธานต่อเนื่องเลยนะคะก็คือจะขออนุญาต มอบของที่ระลึกให้แด่ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากการนะคะและในลำดับถัดมาค่ะ ยังกรุณานะคะอย่างต่อ ค่ะเป็นผู้แทนนะคะงั้นขออนุญาตต่อ ค่ะท่านก็เป็นวิทยากรอยู่แล้วนะคะงั้นขออนุญาตรับของท่านเอง ขอบพระคุณค่ะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะลำดับแรกขอเรียนอัปเดตอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะคะท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะที่มุ่งเน้นในเรื่องของการเรียนรู้และสร้างความสุขให้กับทุกๆคนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้นะคะก็
ขออนุญาตกดไลค์หน่อยครับ
รวบรวมเก็บภาพความประทับใจเย้ ชัดเจนพอไหมคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านประธาน
หรือเราที่ประเทศไทยเนี่ยที่เอาตัว พี ดี พี เอ มาใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยพยายามที่จะสร้างมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับในเรื่องของตัว Privacy Framework ต่างๆนะครับปี ห้าหก และปี ห้าเก้า นะครับที่มี ASEAN Framework on Personal Data Protection
จะรบกวนสอบถามท่านอธิการบดีนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะคะท่านคิดว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้มีความสำคัญอย่างไรคะและจัดเพื่ออะไรและจะเป็นประโยชน์กับทางราชภัฏทั้งหมดแค่ไหนคะ
ครับการประชุมปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของโครงการ Rajabhat Dataset นะครับซึ่งกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งเรากำลังร่วมมือกันพัฒนา Big Data ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนแล้วก็การขับเคลื่อนพันธกิจของมหาวิทยาลัยซึ่งขณะนี้เนี่ยเรามีผลงานการจัดการศึกษาแล้วก็การจัด ดำเนินงานตามพันธกิจเนี่ยมากมายหลายอย่างแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารที่จะต้องมีการจัดการเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการที่จะวินิจฉัยสั่งการหรือว่าการติดต่อประสานงานรวมกระทั่งเรื่องของการที่จะปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาประชุมปฏิบัติการกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเนี่ยก็เน้นเรื่องการจัดการข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลที่เป็นข้อมูลการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเราขณะนี้เนี่ยเรามีงานโครงการหลายอย่างที่ไปขับเคลื่อนการดำเนินงานในชุมชนท้องถิ่นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องนำข้อมูลที่เราลงไปทำงานทั้งข้อมูลชุมชนนะครับข้อมูลการปฏิบัติงานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลการดำเนินงานอะไรต่างๆเนี่ยเอามาจัดระบบเพื่อที่จะได้ทำให้เราสามารถที่จะประมวลผลเป็นสารสนเทศเพื่อที่จะใช้ในการวินิจฉัยสั่งการของรัฐบาลหรือว่าในการแก้ไขปัญหาการทำงานของเราเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยงานต่างๆเนี่ยก็ขับเคลื่อนมาค่อนข้างเยอะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการมอนิเตอร์มีการติดตาม รับรู้ถึงความคาดหวังนะความต้องการของชุมชนท้องถิ่นแล้วก็การที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบเรื่องต่างๆเหล่านี้จำเป็นต้องมีการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่นะครับเพราะว่า มหาวิทยาลัยเรามีสามสิบแปดแห่งมีโครงการในการดำเนินงานแต่ละแห่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบโครงการเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะประมวลผลรวบรวมให้มันเป็นระเบียบแล้วก็ไปในแนวทางเดียวกันเราจะได้สามารถนำเอาข้อมูลนะครับมานำเสนอต่อสาธารณชนแล้วก็ต่อคนที่จะต้องรับรู้รับทราบนะฮะอันนี้ก็คือจุดประสงค์สำคัญของการดำเนินงานที่เราดำเนินงานในวันนี้ครับ